หัวใจสำคัญของการปลูกผักนะคะ ผลไม้ทุกอย่างก็คือดิน แค่คุณปรุงดินให้มันดี ผสมดินให้มันดี หมักดินให้มันดี ต้นไม้อยู่ของมันได้ ชื่อบีพิชญาพุทธิมิตรนะคะทำ Be Organic Farm อยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นผักออร์แกนิก 100% นะคะ ด้วยความที่เราแคร์อยู่2อย่าง เราแคร์สุขภาพ อันที่2คือเราแคร์สิ่งแวดล้อม อะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติ เราก็จะไม่ใช้ บีพยายามใช้ทุกอย่างในสวน เอามาแบบทำปรุงดินมาหมักดิน ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ดิน อันนี้ที่เห็นทั้งหมดคือส่วนผสมนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็คือมีปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ควาย ปุ๋ยขี้แพะ ก็จะใช้ปุ๋ยขี้หมูในบางครั้ง บีได้มาจากคนที่รู้จัก ดังนั้นบีต้องตรวจสอบเขาก่อนว่าเขามีสารเคมีไหม เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายโดยเขาหนึ่งเขาเลี้ยงแบบปล่อย กินย่งกินหญ้าสองเขาใช้แค่ EM เขาไม่ใช้โซดาไฟ ดังนั้นปุ๋ยของเราก็ปลอดภัย เราพิสูจน์จากไหนปลอดภัยไหมพิสูจน์จากไส้เดือน คือถ้าขี้วัวมันไม่ดี ไส้เดือนอ่ะ มันก็จะไม่อยู่ เราใส่ปุ๋ยขี้วัวลงไปใช่ไหมคะ มันก็จะมีกลิ่นความเป็นขี้ควายเหม็นๆ คือส่วนผสมดินเพาะกล้าที่บีบอก บีก็ใช้ปุ๋ยไส้เดือน มันก็จะเป็นอย่างนี้ ปุ๋ยไส้เดือนมาเพาะเมล็ดเพาะกล้า อัตราส่วนทำปุ๋ยหมักนะคะสำหรับของพี่ก็คือจะมีปุ๋ยคอก1ส่วนฉำฉา1ส่วน ข้อดีใบฉำฉาคือไนโตรเจนสูง กับกล้วย1ส่วน ผสมกัน จุลินทรีย์สีแดงสังเคราะห์แสง เราจะใช้ผสมกับน้ำเราก็ผสมกัน อันนี้คือถ้าเราทำปุ๋ยหมักนะคะ ผสมเสร็จเราก็ไปใส่ถัง แต่ถ้าเป็นไอ้ปลูกผักสลัด บีจะเอาดินมาผสมเลย ก็คือ1 1 1 แล้วดินอีก1อันนี้คือสูตรเพาะกล้า แล้วเราก็จะมีปุ๋ยหมักสูตรพิเศษที่เราไม่ต้องผสม อันนี้คือเศษอาหารจากครัวเรือน เศษอาหาร เศษผัก เศษอะไรก็ได้ อย่างเงี้ย มันก็จะหมักเห็นไหม มันก็จะเริ่มย่อยเป็นดิน คือที่จริงอ่ะ สูตรปุ๋ยอ่ะที่น้องถามว่าใช้ใบฉำฉาดีที่สุดไหม พี่จะตอบว่าไม่ ธรรมชาติอ่ะมันให้ของมันมาอยู่แล้ว ในส่วนของเราเนี่ยบีก็จะเป็นส่วนผสมอย่างที่บอก โซนข้างหลังเนี่ยจะเป็นผลไม้ เราจะปลูกพวกผลไม้เป็นแนวริมรั้ว อย่างที่เห็นก็เนี่ยเราลงปลูกเงาะไปแล้ว มีอะโวคาโดที่โตๆแล้วก็จะมีพวกมะพร้าว เนื่องจากมะนาวเรายังไม่โต เราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ เราก็จะปลูกพวกผักอะไรแซม ตะไคร้อ่ะเราขายสดหนึ่งแล้วเราเอาไปทำเป็นชา ตอนแรกบีขายออนไลน์ก่อน แล้วก็บีก็มาเริ่มปลูกมาเนี่ยที่บีขายตลาดแม่ค้า แล้วตอนนี้บีกระจายไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งเป็นร้านขายของออร์แกนิก 100% เหมือนกันค่ะปลอดสารเหมือนกัน แล้วก็ส่งให้กลุ่มใช่กลุ่มแม่ครูใช่ไหมคะ บีเพิ่งรู้นะว่า IMPACT เขาแบบมีแบบนี้ค่ะ บีภูมิใจนะ เพราะหนึ่งบีทำคนเดียว <laughs> แล้วบีรู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก ซึ่งบีจะบอกว่าคือมันไม่ง่าย แต่คือทำเกษตรเนี่ยหนึ่งคุณต้องมุ่งมั่นให้ถึงที่สุดอะ มันท้อ มันเหนื่อย มันร้อน มันไม่มีวันหยุดพัก จุดมุ่งหมายบี2จุดแค่นั้นเลย ก็คือบีอยากทำให้สุขภาพดี อันที่2ก็คือจิตดีกายดี และบีอยากทำให้สิ่งแวดล้อมมันดี อย่างน้อยพื้นที่2ไร่ครึ่งของเราอะเป็นพื้นที่ธรรมชาติ มันก็ยัง ช่วยมานิดนึง